ตอนนี้เงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะหน้าร้านตัวนี้มีตั้งอยู่ สี่หมื่น แทบไม่ได้เยอะ
สามหมื่นห้าร้อยบาท สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทที่คุณคเชนนับ สาม หนึ่งหมื่นหกพันบาทนับ
ได้
สามจบที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท คันนี้ค่ะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะสีแดงดำปี สองพันสิบแปด เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะป้ายทะเบียนอุดรธานีรอเล่มทะเบียน สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนะคะ
คันที่หนึ่งนะฮะเป็นเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะสตาร์ทเท้านะตัวนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะ
คันนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาท สองหมื่นสองพัน
รถใหม่อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะตัวนี้หน้าร้านขายตั้งอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท
สองหมื่นสี่พัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งครับผม
สองหมื่นสี่พัน บาทนับสอง สองหมื่นสี่พัน บาทที่คุณคเชนนับ สามขายนะคะ Honda Scoopy i นะคะสีแดงปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเอง
ตอนนี้เงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะหน้าร้านตัวนี้มีตั้งอยู่ สี่หมื่น
คันนี้นะคะเราเปิดราคานะคะที่สามหมื่นห้าร้อย
แทบไม่ได้เยอะ
บาท สามหมื่นห้าร้อย สามหมื่นสองพัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามหมื่นสามพัน บาทนับสอง
นับสอง
สามหมื่นสามพัน บาทนับ
เรียบร้อยครับผม
สามขายที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะเป็น Honda Super Cub นะคะสีแดงขาวปี สองพันสิบเก้า เกียร์แมนนวล
ซุปเปอร์คัพปี สองพันสิบเก้า นะตอนนี้รถวิ่งมาน้อยนะฮะรถคันนี้ถือว่าสวยมากวิ่งมาแค่ เจ็ดพัน โลนะฮะ ตัวนี้เงินสดนะฮะรถใหม่เลยนะป้ายแดงอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะมือสองตอนนี้รถตัวนี้มันเป็นรถตลาดต้องการอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
เรานะขาย สองหมื่นเจ็ดพัน บาท สามหมื่น บาทนับหนึ่ง
สามหมื่นนับหนึ่ง
สามหมื่น บาทนับสอง
นับสอง
สามหมื่น บาทนับ
เรียบร้อยครับผม
สามจบที่ สามหมื่น บาทกับคุณสุนทรนะยินดีด้วยนะฮะ
ครับผม
คันนี้นะเป็น Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เอส นะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทที่คุณคเชนนับ สาม
เงินสดนะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะมือสองนี่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสี่พัน บาทนะ สองหมื่นสี่พัน บาท สองหมื่นสี่พันบาทคุณคเชนนะคะ
เอาละครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งนะครับผม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนับสอง
นับสอง
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทที่คุณคเชนนับ สามเป็น Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ดำแดงปี สองพันสิบสี่ นะเปิดคันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหนึ่งหมื่นสามพัน
หมื่นสาม
หนึ่งหมื่นหกพัน นับหนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนับสอง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน
ได้
บาทนับ สามจบที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ครับต่อไปเป็นรถคิวบิกนะฮะตัวนี้ปีรถปี สองพันสิบเจ็ด นะแต่มาจดทะเบียนนะปี สองพันสิบเก้า นะเงินสดคันนี้อยู่ที่ หกหมื่นกับอีกสี่ร้อย บาทนะฮะรถมือสองนะฮะคันนี้ขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะฮะ
เราเปิด สองหมื่นหกพัน นะ สองหมื่นหกพัน บาท สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนับหนึ่ง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนับสอง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นับ สามจบที่ สองเจ็ดห้า นะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
รถยนต์เลยไหมรถยนต์เลยดีกว่าพี่
พักรถยนต์ก่อนดีกว่า
ลูกค้ารออยู่ตามสภาพนะครับลูกค้าเราเปิดอยู่ที่ สามหมื่น บาท
คันหน้าชนมานะครับฝากระโปรงหน้าชนมาเปลี่ยนมานะครับ ด้านขวานะฮะจะมีชนด้านขวาอยู่ฮะ
สามหมื่นบาท
ต้องเก็บสีประมาณรอบคันนะตรงนี้เดี๋ยวผม
ถือว่าขับได้พี่
ขับได้ครับขับได้ครับรถสตาร์ทติดขับได้ครับผม
รถยนต์ขับได้เนี่ยสตาร์ทติดขับได้ สามหมื่นบาท
ภายในภายในโอเคใช้ได้ฮะต้องมีเปลี่ยนตรงมุมนี้นะครับ
สามหมื่นบาทนะครับโอ้โห
ประตูต้องมีเก็บครับประตูซ้าย
โตโยต้าวีออนนะครับก็ถือว่าราคาเนี้ยถือว่าขับได้นะครับ
ครับ
ห้าหมื่น บาทคุณธีรศักดิ์ครับนับหนึ่งคุณธีรศักดิ์นับสองคุณธีรศักดิ์นับสามครับ Honda City
Honda City Type C นะครับผมปี สองพันสอง ครับผมรถคันนี้ฝากระโปรงหน้าแตะมานะ เปลี่ยนมาด้วยนะครับผมมีชนหน้ามาหน่อยหนึ่งนะครับเอ่อมีด้านขวามาหน่อยนะเบียดด้านขวาเข้ามานะครับ สีห้องเครื่องเคยทำมาแล้วนะครับผมสภาพภายนอกรอบคันต้องเก็บสีนะครับคันนี้ติดแก๊สนะ แอล พี จี ลงเล่มแล้วนะฮะ
สามหมื่นหกบาทนับหนึ่ง สามหมื่นหกพันบาทนับสอง สามหมื่นหกพันบาทนับ เอาละพี่วันนี้สยามอินเตอร์การประมูลนะครับบิ๊กและพี่สมชายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
เจอกันไลฟ์สดคลิปหน้านะครับอาทิตย์หน้า
วันเสาร์
ครับผมแบบนี้แหละครับสบายสบายชิวๆนะครับอาทิตย์หน้าก็น่าเป็นพี่เอ็มเหมือนเดิมแหละก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว
สวัสดีครับ